Youpik อยู่ในเครือ lazada จริงไหม คำถามสุดฮิตที่มีคนถามกันเยอะมาก สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็วิดีโอนี้จะยังอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Youpik นะครับ Youpik Youpik U อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าระบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นระบบ Social Commerce นะครับ ที่เอาไว้สำหรับใช้ในการช็อปสินค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งท่านเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย ซึ่งจะมีสินค้าแบรนด์ สินค้าแบรนด์นะครับ ท่านสามารถเข้ามาเลือกดูได้ว่าสินค้าแบรนด์เนี่ยทั้งหมดตรงเนี้ยนะครับมีกี่แบรนด์นะครับ เท่าที่ผมนับอยู่ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แบรนด์ให้เราได้เลือกช็อปนะครับ เราก็เข้ามาช็อปได้อ่ามีคนถามว่าแล้วเราจำเป็นจะต้องอัปเกรดไหม จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องการได้รับ cashback คืนไหมคำว่า cashback คืนคืออะไรอ่ะอย่างวันที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอัปเกรดตัวเองเป็น Youpikker หรือว่าเป็นระดับระดับ วี ไอ พี โอเคไหมนะครับ คุณอัปเกรดซื้อสินค้าใน Youpik Choice เนี่ยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้สินค้าไป หนึ่ง ชิ้นนะครับ แนะนำว่าให้เลือกสินค้าที่คุณใช้งาน แล้วก็เป็นสินค้าที่อยู่ในประเทศไทย คุณก็จะได้รับสินค้าเร็วหน่อยนะครับ สินค้าเนี่ยของของ Youpik เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน สินค้าที่อยู่ในประเทศไทยเจ้าของแบรนด์เป็นคนส่งเองกับสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศนะครับอ่าโอเคไหม แล้ววันนี้ถ้าคุณสมัครเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับคูปองเป็นคูปองส่วนลดเนี่ยเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าอ่าหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะ ซึ่งเอาง่ายๆนั่นก็นั่นแปลว่าคุณซื้อสินค้าวันนี้คุณได้อัปเกรดตัวเองเป็น Youpikker ด้วย เป็น วี พี ของ Youpik ด้วยใช่ไหมครับ ได้สินค้าเป็นหนึ่งชิ้นด้วย และคุณได้รับคูปองเนี่ยเอาไว้ใช้งานแบบฟรีๆเลยนะ หนึ่งพัน บาท ถามผมว่าคุ้มไหม คุ้มครับ เพราะว่าคุณสมัครวันนี้แล้วถ้าคุณยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนี้เลยเนี่ย พอคุณโหลดเสร็จเนี่ย คุณจะได้รับคูปองเลยทันทีเนี่ยสามสิบบาท นั่นแปลว่าวันนี้คุณสมัคร Youpik เนี่ยนะฮะเป็น Youpikker เนี่ยจะสมัครเพียงแค่ เก้าร้อยหกสิบเก้า บาทเอง แถมได้คูปองด้วยได้สินค้าเอาไปใช้งานด้วยนะครับ ก็ไปเลือกสินค้าแบรนด์ที่คุณต้องการ ทีนี้ออกย้อนออกมาดูในส่วนของที่มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่า พี่สินตัว Youpik เนี่ยที่มีคนพูดกันถึงเยอะมากเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครือของ lazada จริงไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ จะเปิดให้ดู ทีนี้ก่อนจะเปิดให้ดูเนี่ยให้เราเข้ามาคลิกตรงคำว่าข้างบนดีกว่า ดูง่ายดี เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้ว ให้หาตรงคำว่า คำนี้นะครับให้หาคำนี้ เริ่มกับ Youpik อ่าโหลดแอปพลิเคชันมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตรงนี้ไว้ให้แล้วทุกคนโหลดแอปพลิเคชันแล้วเข้าไปเช็คเอง ว่าผมทำข้อมูลขึ้นมาไหมบางคนบอกว่าโอ๊ยพี่ทำข้อมูลขึ้นมา คุณโหลดแอปพลิเคชันแล้วคุณเข้าไปตามที่ผมบอกแล้วเข้าไปอ่านเองนะครับเพราะว่าเขาจะมีข้อมูลให้คุณอ่านอ่ะจิ้มเข้าไป พอคุณจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วคุณอยากรู้ว่า Youpik มันคืออะไรนะครับคุณก็เปิดอ่านในแอปได้เลยนะครับเปิดอ่านในแอปได้เลย ทีนี้ให้คุณเลื่อนลงมาดูล่างสุดนะครับ เห็นไหมเขามีข้อมูลให้คุณติดต่อชัดเจนมากนะความชัดเจนของ Youpik เยอะมากนะครับอ่าต้องบอกแบบนี้ เสร็จแล้วให้คุณมาตรงคำ นี้อ่า ข้อตกลงและเงื่อนไขจิ้มเข้าไปเลยครับ พอคุณจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีข้อมูลให้คุณอ่านคุณก็อ่านไปเลยครับ อ่านไปเลยมีให้อ่านเยอะมากแต่ว่า สิ่งที่ผมเอะใจแล้วมีคนถามเยอะผมก็ลองมาหาข้อมูลนะครับทั้งทุกช่องทางเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยผมก็อ่าอย่างอันนี้เขาก็จะมีข้อมูลที่อยู่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวข้อในหัวข้อที่สิบนะนะครับมาเข้ามาดูได้ หัวข้อที่น่าสนใจก็คือเป็นหัวข้อที่หนึ่งจุด อ่าเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกนะครับ ให้คุณมาดูตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแบบชัดเจนชัดเจนกันไปนะครับ หัวข้อนี้ เป็นหัวข้อหนึ่งที่ผม เอะใจมากนะครับ เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่านะครับ Youpik นะครับคำว่าเราคำว่าของเรา คำว่าพวกเราเนี่ยนะครับ อันนี้นะสามคำนี้นะครับ ที่เขาใช้เนี่ย นะครับ โทษทีนะครับ เขาจะบอกว่าอะไรทั้งสี่คำเนี่ยเอาง่ายๆ หมายถึง นะครับบริษัท lazada โอเคไหม นั่นแปลว่า Youpik เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้ บริษัท lazada ถูกต้องไหมครับมีหมายเลขจดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ มีที่อยู่นะครับ ชัดเจน เราสามารถเข้าไปติดต่อ ขอเยี่ยมชมออฟฟิศได้ ด้วยนะครับอันนี้คือต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถสืบค้นคนไทยเป็น ลักษณะคือชอบค้นหาอยู่แล้วเราก็สามารถสืบค้นได้เนาะลองหาข้อมูลกันดูอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าอ๋อ Youpik มันอยู่ในเครือของ lazada จริงๆนะ ไม่ได้เมคหรือว่า อุปโลกขึ้นมาแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะรู้จักอะไรจริงไม่จริงอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าเพิ่งเชื่อ คนที่เขาไม่รู้จัก ให้คุณถามคนที่เขารู้จัก จริงไหม นะครับจะได้ไม่คิดไปเองไม่มโนไปเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับโอเคแล้วมีคนถามว่า คนที่ทำ Youpik เนี่ยนะครับ อายุเท่าไหร่ในเงื่อนไขของบริษัทเนี่ยเขากำหนดเอาไว้อยู่แล้วว่าอายุตั้งแต่เนี่ยครับ ท่านและของท่านหมายถึงบุคคล ใดที่อายุเกินยี่สิบปี อ่าเห็นไหมคือเขาจะมีเงื่อนไขอยู่แล้วคุณก็เข้ามาอ่านข้อมูลในนี้ดูได้เลยนะครับเข้ามาอ่านกันนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อมันคืออะไรอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของอะไรครับอยู่ในส่วนของ ข้อตกลงและเงื่อนไข แล้วก็จะมีนโยบายส่วนตัวด้วยท่านสามารถเข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้และสามารถติดต่อ ได้ด้วยนะติดต่อเราอะลองกดที่ติดต่อเรามีอะไรเห็นไหมครับเขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้คุณติดต่อสามารถแชทหา ได้นะครับเนี่ยตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้คุณก็แชทติดต่อได้ทีนี้มีคนถามผมว่า Youpik เนี่ยใครทำได้บ้างเอาจริงๆ Youpik เนี่ยนะครับทำได้หมดเลยนักเรียนนักเรียนนักศึกษาเพราะแม่บ้านพนักงานนะครับเนี่ยเห็นไหมทุก ทุกอาชีพนะครับ ผมมองว่าสามารถทำ ธุรกรรมตัวนี้ได้ทำธุรกิจตัวนี้ได้หารายได้เสริมกับ Youpik ได้ นะครับแล้วก็ระบบ partner เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินของเขาเนี่ยชัดเจนมากนะครับเห็นปะมีระบบธนาคารรองรับชัดเจนมี True Money ด้วยโอนผ่าน Visa Card ได้ด้วยผ่าน Master Card ได้ด้วยไหมครับ ระบบการโอนเงินเขาชัดเจนมาก เพราะว่าถ้าระบบการโอนเงินที่ไม่ชัดเจนเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะใช้บางระบบนะอย่างเช่น อะไรอะ Master Card Visa อย่างเงี้ยคือต้องมีการ ขอร้องขอถูกต้องไหมครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของ Youpik Youpik เนี่ยเขาก็จะมี partner ร่วมในการขนส่งอยู่ไหมครับมี Kerry อ่ามี ดี เอช แอล ดี เอช แอล นี่ก็คือส่งสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาในในไทย นะครับเพราะว่าสินค้าของ Youpik เนี่ยจะมีหลายแบรนด์มากเลยอ่ะอยากให้ดูมุมด้านนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดเข้ามาดูแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมสินค้าใน Youpik มันมันมีแบรนด์ เข้ามา คือเราต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าแบรนด์สินค้าเนี่ย เขาจะต้องสืบหาค้นหาข้อมูลก่อนว่า บริษัทที่เขาจะเอาสินค้ามาลงเขาจะต้องมาจอยด้วยเนี่ย ปลอดภัยหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่ปลอดภัยผมถามจริงๆว่าสินค้าพวกนี้เขาจะกล้ามาลงไหม นะครับอันนี้เนี่ยยังยังมาไม่ครบนะครับยังมีพวก ทีวีพวกอ่าเจอ่า อะไรอ่ะ หลายตัวอยากให้ท่านลงเข้าไปโหลดดูในแอปพลิเคชันแล้วกันผมพูดไม่หมดเพราะว่า แบรนด์ตรงนี้เอาจริงๆแบรนด์ที่เขาเขียนเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับมีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักและเราไม่รู้จัก สินค้าเนี่ยอ่ะ บางตัวอันในสินค้าพวกนี้ถามจริงๆเรารู้จักเราใช้งานกันอยู่แล้วเนี่ย ถูกไหมครับ แล้วทำไมเราไม่เลือกเข้ามาซื้อสินค้าในนี้ทำไมผมถึงบอกว่าให้เลือกเข้ามาซื้อสินค้าในนี้ เพราะว่าอะไร อ่ะย้อนออกมาดูในส่วนของในแอปพลิเคชัน ในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับอ่ะผมขออนุญาตออกมา ในแอปพลิเคชันเนี่ยสมมุติว่าเราอยากสนใจสินค้าแบรนด์สักตัวหนึ่ง สมมติว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้แบรนด์อยู่แล้วอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะมีสัปดาห์นี้แบรนด์จัดโปรนะครับ สินค้าแบรนด์ที่เขาเอามาจัดโปรเห็นไหมครับ เนี่ยอ่า ที ซี แอล เนี่ยทีวีผ่อนได้ด้วยนะครับ มีผ่อนได้ด้วย มีมือถือ Samsung ด้วย มี Oppo มี vivo นะครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย หัวเว่ยนะครับ คุณสามารถที่จะเข้ามาซื้อสินค้าในนี้ได้ ทีนี้ผมจะจะบอกอย่างเช่น หลาย ๆ ท่านที่ใช้แบรนด์อย่างเช่น Olay อ่า L'Oreal อ่ะแต่ก่อนผมใช้ L'Oreal เออผู้ชายทำไมใช้ L'Oreal ก็ก็อยากสวยเหมือนผู้หญิงมั้ง เออไม่ใช่ครับ เพราะว่าแบรนด์เขาสินค้าเขาดีจริงนะครับอ่ะเห็นไหมครับ ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ย ผมจะขออนุญาตซูมให้ทุกท่านดูนิดนึงทำไมถึงต้องซูม ราคาท้องตลาดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณซื้อสินค้ากับ Youpik เนี่ยนะครับ เพียงแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แล้วถ้าตัวคุณเองอัปเกรดเป็น วี ไอ พี หรือว่าอัปเกรดเป็นเป็นอ่าเป็น วี ไอ พี แล้วกันเป็น วี ไอ พี นะครับ คุณจะได้รับ cashback คืน ก็คือ เจ็ดสิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ถูกป่ะครับ เจ็ดสิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์นะ ไม่ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ เพราะว่าเท่ากับคุณซื้อสินค้าตัวนี้เพียงแค่ เก้าร้อย เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยอ่ะ ประมาณ เก้าร้อย บาทอ่ะ เออ แล้วสินค้าบางตัวผมจะบอกว่าสินค้าบางตัวของเขาเนี่ย ส่งฟรีก็มีด้วยนะครับ อ่า ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อ่า ถ้าเก็บเงินปลายทางก็อาจจะมีบวกลงไป อันนั้นก็เป็นเงื่อนไขของเรื่องของการเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วครับว่าเราจะต้องเสียค่าค่าจะส่งเพิ่ม อันนี้คือเราต้องต้องเข้าใจอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของคนที่ซื้อสินค้าแบรนด์ อ่ะ คราวนี้เราไปดูแบรนด์อื่นซิล่ะ มีอะไรอ่ะ สมมุติเราซื้อโอเลอ่ะ หลายๆคนชอบด็อกเตอร์จิวอ่ะ ดูด็อกเตอร์จิว ด็อกเตอร์จิวเนี่ยนะครับ ในนี้ ในนี้นะ ด็อกเตอร์จิวในนี้นะครับ ราคาขาย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ เก้าสิบ บาท คุณได้รับส่วนลด อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาท นะครับ สินค้าเขามีของแถมเหมือนกันนะฮะเห็นไหมของแท้ ของแท้นะครับ เขาบอกเลยว่าของแท้ เพราะว่าสินค้าจะถูกจัดส่งจากแบรนด์เจ้าของแบรนด์ ทุกอย่างเนี้ยเป็นแบรนด์เจ้าของแบรนด์หมด เห็นไหมแพ็กเกจใหม่ แล้วเป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยนะครับ แล้วส่งฟรีอีกนะครับ มีของแถมให้คุณอีก เจ๋งปะ เพราะฉะนั้น ใครไม่ซื้อชั่วโมงนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะ เพราะว่ามันส่งฟรีไง <laughs> ถูกปะ ส่งฟรีนะครับ แล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาคิดตัวเลขนะครับ ลองกดเล่นๆแล้วกัน อ่ะ ลองกด ลองกดเล่นๆ อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็น วี ไอ พี อัปเกรดเป็นแบบ วี ไอ พี เนี่ย เราลบออก อ่า หนึ่งพันเก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาท อ่ะ เห็นไหม นั่น นั่นแปลว่าเท่ากับ เรา เราซื้อสินค้าตัวนี้เพียงแค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด บาท เก้าสิบแปด บาท อะ แต่ ส่งฟรี คุณก็ไม่ต้องเสียค่าส่งไง ถูกไหมครับ ถ้าคุณไปซื้อข้างนอก อ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ ไม่ได้ไปเที่ยวไปอะไรเนี้ย คุณตั้งใจไปซื้อแบรนด์จาก จากแบรนด์จริงๆเนี่ย หรือว่าซื้อจากตัวแทนเนี่ย คุณต้องมีค่าส่งเลยนะ ถูกป่ะครับ เพราะว่าคุณซื้อจาก จาก ตัวแทนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวแทนเขาจะจัดโปรส่งฟรีให้คุณไหม อ่า ก็ต้องดูที่ว่าเขารับสินค้ามาในทุนมาเท่าไหร่ แล้วเขาพร้อมส่งฟรีหรือเปล่า อ่ะ อันนี้คือผมพูดให้ดูนะครับว่า เออ อันนี้มันคุ้มจริง เพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางไง เราจิ้มจิ้มจิ้มอยู่กับบ้านเนี่ย แล้วสินค้าที่ผม ผมเชื่อได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็น อ่า กาลิเย่ โอเล ลอรีออล เนี่ย ด็อกเตอร์จิว เนี่ยนะครับ อะไรอีกล่ะ ในเนี้ย อ่า บางตัวผมไม่รู้จักจริงๆนะ เนี่ย Clean and Clear เป็นครีมโฟมล้างหน้าอะไรพวกนี้นะครับ เห็นปะมันมีอยู่แล้วเนี่ย คุณ อ่า เค เอ เห็นไหมครับ เนี่ย คุณก็สามารถสั่งซื้อ ในในนี้ได้เลย แล้วท่านที่ชอบมือถืออยากได้มือถือใช่ไหมครับ คุณไปซื้อข้างนอกเนี่ย อาจจะ ต้องเสียค่าเดินทาง ในนี้เห็นไหมครับ มีหัวเว่ย มีหัวเว่ย มี Oppo มีหัวเว่ย มี Oppo มีอะไรครับ เนี่ย มีต้องหลายตัวเห็นไหมครับ คุณสามารถเข้ามาซื้อสินค้าแล้วก็ช้อปปิ้งในนี้ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ก็ลองเลือกแล้วลองตัดสินใจกันดู เพราะว่าวันนี้ผมเอามาบอกแล้ว เอาข้อมูลมาให้ดูแล้วว่า เอ้ย สรุปแล้วเนี่ย นะครับ ตัวของ Youpik เองเนี่ย อยู่ในเครือของ lazada จริงไหม คำตอบก็คืออยู่ในเครือของ lazada เพราะว่าเขาเขียน mark เอาไว้อย่างชัดเจน นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะ หา ช่องทางในการสร้างรายได้เสริมนะครับ ก็ลองดู เพราะว่าในนี้สินค้ามีมากกว่า สี่หมื่น รายการแน่นอนนะครับ ที่จะ ให้เราเนี่ยเลือกมาเป็น partner และเราก็ไม่ต้องมาสต็อกสินค้าด้วย เราเลือกสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่เราต้องการจะแชร์ อ่ะ สมมติกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยใช้สินค้าที่อยู่ในส่วนของอะไรครับ ใช้สินค้าที่อยู่ในส่วนของ L'Oreal อยู่แล้วเงี้ยเพื่อนเราใช้ L'Oreal อย่างเงี้ยเราแค่เอ้ยเนี่ยเธอเธอลองดูซิสินค้าตัวเนี้ยมันถูกกว่าที่เธอไปซื้อในเซเว่นหรือเปล่าไปซื้อในท้องตลาดหรือเปล่า อ่าถ้าถูกกว่าก็ให้เพื่อนซื้อในนี้ไง ถูกปะ เพื่อนซื้อสินค้าเราได้คอมมิชชั่นเพิ่มถ้าเกิดเพื่อนอยากได้คอมมิชชั่นเพื่อนก็อัปเกรด เป็น วี ไอ พี เพื่อนก็จะได้ cashback คืนเห็นไหม win-win ด้วยกันทั้งคู่ครับ เนาะก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับวันนี้ก็มาตอบคำถามกันเหมือนเดิมครับก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในวิดีโอต่อไปมาดูว่าจะมีวิดีโออะไรมานำเสนอ โอเคนะครับสวัสดีครับ